สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิชาดูนางลำนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าต้องค่ะ ในวันนี้นะคะต้องจะมายกตัวอย่าง RFID ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ในวันนี้ต้องขอยกเอาระบบบริหารสวนสนุกสวนน้ำหรือ RFID Wristband Park Management System นะคะ ที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ เพราะว่าต้องเป็นคนที่ชอบเที่ยวมากๆเลยนะคะ ต้องมองว่ามีการแท็ก RFID Wristband ที่เป็นตัวเชื่อมระบบทั้งหมดค่ะ ในสวนสนุกนั้นมันทำให้เราเกิดความสะดวกสบายอย่างมาก เผื่อมีบางคนที่ไม่เคยรู้จักกันนะคะ วันนี้ต้องเลยไปหาข้อมูลเพื่อมาแบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันค่ะ สวนสนุก สวนน้ำ หรือสวนสัตว์เป็นธุรกิจที่ไม่มีวันตายในทุกประเทศทั่วโลก นอกจากการเล่นเครื่องเล่นแล้ว หรือการเข้าชมการแสดง หรือการเข้าชมสัตว์ต่างๆ แล้ว ความสะดวกสบายสำหรับลูกค้าในการเข้าไปจับจ่ายสินค้าของที่ระลึก หรือการซื้ออาหารภายในบริเวณดังกล่าว ก็เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มความพึงพอใจ และเป็นการเพิ่มโอกาสให้การกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายภายในสวนสนุก สวนน้ำ หรือสวนสัตว์มากขึ้น เพราะลูกค้าที่เข้าไปใช้เวลาในการอยู่ที่สถานที่ดังกล่าวเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างเต็มวัน อีกทั้งลูกค้าส่วนใหญ่เมื่อมีการเล่นเครื่องเล่นจึงไม่ค่อยสะดวกในการพกเงิน โดยเฉพาะสวนน้ำเทคโนโลยี จึงมีส่วนเข้ามาสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้า และสามารถควบคุมการบริหารและการจัดการรายได้ที่จะเกิดจากการใช้จ่ายของลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวมีความพร้อมในการจับจ่าย และใช้เวลาทั้งวันในการเล่นหรือเพลิดเพลินกับกิจกรรมภายในสวนน้ำสวนสนุก สวนสัตว์ ส่วนนี้ก่อให้เกิดกำไรที่ระบบได้ควบคุมลดการรั่วไหลของรายได้จากการใช้เงินสด โดยระบบ MyHost สามารถติดตั้งตามซุ้มน้ำ ร้านอาหารภายใน ร้านของฝาก เครื่องเล่น หรือสวนน้ำต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินระบบเน็ตเวิร์กที่ยุ่งยาก สามารถให้บริการรถบัสเคลื่อนย้ายของลูกค้าที่มาเป็นกลุ่มทัวร์หรือกลุ่มโรงเรียนที่นำนักเรียนมาทัศนศึกษาได้อย่างดี ระบบแท็ก RFID Wristband ของเรานะคะ จึงเป็นระบบเข้าออก ระบบตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ Wristband เงินสด สามารถจับจ่ายซื้ออาหารได้ทั้งในร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านนวด ร้านสปา ร้านขายของฝาก หรือติดตั้งบนรถบัสเพื่อชำระเงินผ่านแท็ก RFID แบบ Wristband ได้ค่ะ ข้อดีของระบบ RFID Wristband คือ 1. Wristband แบบซิลิโคน ทนเหงื่อ ทนแรงกระแทกกันน้ำ 2. แท็ก RFID มีความถี่ 13.56 เมกะเฮิรตซ์ 3. เป็นแท็ก RFID แบบ Reuse ไม่สิ้นเปลือง ใช้ซ้ำได้และมีความคงทนสูง 4. ระบบเคลื่อนที่ได้ไม่จำกัดพื้นที่ 5. ระบบสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ รองรับระบบเข้าออก ระบบการซื้อสินค้าแทนเงินสด ระบบรองรับการเข้าเป็นหมู่คณะ 6. ระบบไม่ต้องเดินแลนไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ 7. เครื่องประมวลผลแบบแบตเตอรี่รองรับถึง 3 ชั่วโมง กรณีเกิดไฟฟ้าดับ 8 สามารถเลือกใช้ระบบ RFID Wristband ผ่านเครื่องอ่านที่รองรับระบบบนแท็บเล็ตของพนักงาน สวนน้ำ สวนสัตว์ หรือสวนสนุก สามารถใช้เครื่องแบบเคลื่อนที่ได้ โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งถาวร 9 สามารถรองรับระบบจัดการบริหารสวนน้ำ สวนสนุก สวนสัตว์ ได้ครบทุก sector ขององค์กร